ฮ่า วันนี้อากาศดีชะมัดเลยเหมาะกับการทำอาหารปาร์ตี้ไปเลี้ยงเพื่อนๆนะโดยเฉพาะเพื่อนบ้านชาวบ้านของเราเนี่ยและช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดยาวซะด้วยให้อย่างนั้นก็หยุดกันยาวๆไปเลยละกันว่าแต่พูดไปพูดมานี่ก็ท้องหิวนะเนี่ยไปอบพิซซ่ากินดีกว่าวันนี้ทำพิซซ่ามาสองหน้ากะว่าจะกินคนเดียวแล้วก็แบ่งให้เพื่อนข้างบ้านสักถาดนึงนะอุ้ยอบร้อนๆเลยอ่ะหอมจัง หอมหอมหอมใส่ชีสเยอะๆของโปรดเลยอุ้ยหวังว่าคงจะไม่ไหม้นะนั่นไงสุกละพิซซ่าได้ที่ละเราอบพิซซ่าสุกแล้วเราก็ต้องรีบเก็บโอ้โห ทำไมมันตกพื้นล่ะไม่เป็นไรเชื้อโรคไม่เห็นหรอกแป๊บเดียวเองนี่ให้พิซซ่านะเปปเปอโรนี่ของเรากับหน้าฮาวายเอียนแล้วก็ต้องใส่ถาดไม้ก่อนนะมันถึงจะเหมือนพิซซ่า นี่อีกถาดหนึ่งอุ้ยร้อนร้อนอุ้ยเอาไปวางไว้ข้างในบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยแพ็คใส่กล่องแล้วไปให้เพื่อนข้างบ้านนะอุ้ยดูนี่หอมฉุยเลยอ่ะเฮ้ยอยากจะชิมสักชิ้นหนึ่งจังเลยแต่ว่ามันยังไม่หิวอะดิมันก็แค่อยากกินนะ
เฮ้ยกลิ่นนี้โอ้ยน่ากินจังเลยนี่มันกลิ่นพิซซ่านี่นะเอ๊ะว่าแต่ว่าแถวนี้มีใครทำพิซซ่าด้วยเหรอไหนไปดูซิกระดึบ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 เฮ้ยนี่มันขนมเค้กนี่นะเจ้าของบ้านไม่อยู่โอ้โหขอกินก่อนนะครับกำลังหิวโอ้ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเจ้าของบ้านเห็นไปแล้วครับชเวบ
เฮ้ยเดี๋ยวเกือบลืมมาละลืมเค้กไว้หน้าบ้านนี่นะเอ้าเค้กหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนะขอคิดก่อนเมื่อกี้เราวางเค้กไว้ตรงนี้นี่นะแล้วมันหายไปได้ยังไงอ่ะอุ้ยกินยังอยู่แถวนี้เลยแปลว่าต้องมีคนแอบจิกไปกินก่อนใช่ไหมเนี่ยต้องไปถามคุณชาวบ้านแล้วว่าเขาแอบเอาขนมเค้กเราไปกินก่อนหรือเปล่าอ่ะนี่คุณชาวบ้านเท่าแกแอบขโมยขนมเค้กเขามากินนะเปล่าโอ้เปล่าๆนะฉันไม่กล้าขโมยเค้กของเธอหรอกในซอยเนี่ยเธอใหญ่สุดแล้วนะใครจะมากล้าย้ำกับเธอล่ะ งั้นก็ลาไปนะอย่าให้รู้นะว่าใครขโมยเค้กอ่ะ เฮ้ย เสียงใครมาร้องไห้แถวเนี้ย ลองตามเสียงไปดูสิ เขาร้องได้โศกมากเลยไหนดูดิ
เรื่องมันเศร้า
โอ้เหม็นเชียเอ้า
แง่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 
นี่ น้องหนู น้องหนูไหนเป็นตัวอะไรอ่ะนี่เป็นแบบผีอะเปล่า
เฮ้ย Cameraman เขาเป็น cameraman
ทำไม cameraman ตัวเล็กแบบเนี้ย
เขายังเด็กอยู่นี่นะ
หรือว่า นายยังเป็น baby cameraman อ่ะอย่าบอกนะว่านายเป็นลูกของ
ใช่แล้ว
cameraman อ่ะเฮ้ยพ่อแม่ของนายหายไปไหนหรอ
ก็พ่อแม่ของฉันน่ะ
ทำไมปล่อยให้นายอยู่คนเดียวอ่ะ
เขาบอกว่าฉันน่ะโตพอที่จะดูแลตัวคนเดียวได้แล้วเขาก็เลยปล่อยฉันอยู่คนเดียวอ่ะ
อ๋อเอไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงดูนายเอง
จริงเหรอ
จริงนี่แต่ว่าเหม็นชะมัดเลยอ่ะนายมัน ดูไม่เหมือนลูกของ Cameraman เลยนะ
เอาเฮ้ย
นายดูเหมือนตัวเตี้ย Cameraman อ่ะ
เฮ้ยเขาเป็นเด็กอยู่หรอกนะนี่เขาเพิ่งเกิดยังแบบเบาะอยู่เลยนะเนี่ย
มาแล้วเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำนะตัวนายเหม็นหึ่งมากเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยว ห้องน้ำไม่เอาเดี๋ยวเขาเป็นกล้องวงจรปิดตัวเขาโดนหนามไม่ได้เดี๋ยวกันโอ้
ไม่ได้สกปรกมากเลย
ยเดี๋ยว อย่าทำอย่างนั้นโอ้ช็อตโอ้ช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อยอ้อช็อตจึงอ้อ
อย่าลืมฟอกสบู่นะ
ไฟช็อตแล้วอ๋อหนูกลัวน้ำหนูเป็นน้ำ
อันนั้นก็เวอร์เกินไป
ว้าว้า
เฮ้ยหายแล้วหายแล้วแต่ว่ายังไม่สะอาดเอี่ยมอ่องเลยอ่ะ
โอ้ยสะอาดแล้วโอ้ยหนูไม่ลงอ่าง
ไปลองอ่างกันดีแล้ว
โอ้ช่วยด้วยหนูแพ้น้ำเฮ้ยอะไรเฮ้ยนั่นมันส้วมนี่นะหน่อยนะนี่นะนี่นะ
เอา โดนแต่เด็กเลยเหรอ
ไอ้เจ้าพวกส้วมชั่ว
แล้วพี่จะขี้ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย อ้าวก็ขุดหลุมเอาสิ
โอ้
แค่นี้ขุดไม่เป็นหรือไง
ย โอ้ไม่ถึงได้โบราณการแบบเนี้ย
เจ้าพวกส้วมนี่มันชั่วทุกคนนั่นแหละนะ
โอ้ยน้ำก็ไม่ปิดด้วยมานี่เร็วเจ้าเด็กน้อย
ทำความดีแล้วสบายใจจุง
เจ้าลูก Cameraman มานี่เร็ว
ฮะเป็นไงเหรอ
นายจะตุ้มตุ้ยกันไปแล้วนะนี่นายหนักกี่กิโลเนี่ยทำไมมันถึงได้อ้วนตุ้มตุ้ยอย่างนี้
โอ้ยเขาเนี่ยตัวเบาเบาสัก 15 โลได้มั้ง
นี่หิวหรือยังเดี๋ยวทำข้าวให้กินนะ
นี่มันกรีนพิซซ่านี่นะ
เดี๋ยวพิซซ่าไม่ได้นะ
เฮ้ยนี่มันพิซซ่านี่นะโอ้โห
พิซซ่าจะไปฝากชาวบ้านเขา
โอ้ย
โอ้โหกินหมดเลยอ่ะ
แซ่บเวอร์โอ้โหอร่อยเหาะเลยอ่ะมีอะไรกินอีกไหมอ่ะ
นี่นายหิวโหยมาจากไหนเนี่ย
โอ้ยยังไม่อิ่มเลยอ่ะเอ๊ะอะไรเฮ้ยเค้กช็อกโกแลตเหรอโอ้โห
เฮ้ย หยุดยานะ
น่ากินจุ
มันเหลือก้อนสุดท้ายแล้วนะ
ง
โอ้ย
อร่อยเวอร์
โอ้โหกินแบบนี้แถวบ้านเขาเรียกว่ายัดนะ
มีอะไรกินได้อีกอะแม่ ไม่เห็นมีอะไรกินได้อีกแล้วยังหิวอยู่เลยอ่ะ
เน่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 ตรงโซนนั้นนะเป็นห้องนอนของเรานะ
เอ้ยเตียงนี่นะเตียงหนูเตียงหนูแม่ไปนอนพื้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> นี
ของหนู่เอง
ต้องหลอกล่อด้วยของเล่นนี่เตียงนอนของนายนะต้องเป็นเตียงนี้เท่านั้นนะ
ฮะอะไรไม่เอาจะเอาสีฟ้าว้าวนี่มันกุ้งกิ้งนี่นะโอ้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งโอ้ยแต่มันคับแคบไปอะแม่มันอยู่ไม่พอติดพุงอะเนี่ย
นั่นแหละอยู่ได้
อ๋อตุ๊กตาช้างหนูก็ไม่เอาโอ้ย Nintendo Switch น่าเล่นจุงเอ้ยไม่เอาหนูโตแล้วหนูไม่เล่นเกมหรอก
เอาแล้วจะเล่นอะไร อ่ะ เขาเล่นอะไรอ่ะ
หนูจะไปปราบเจ้าพวกโถส้วมหนูจะทำลายส้วมให้หมดโลกเลย
อ๋อตัวสักกระเปียกอย่างเงี้ยนะจะไปสู้กับเขา
พาหนูไปร้านขายส้วมหน่อยสิ
เอาเป็นว่าเดินให้ไหวกันดีไหม <laughs> นี่เจ้าลูก cameraman พี่ว่าเตียงของหนูว่ามันเล็กเกินไปนะ เดี๋ยวพี่จะทำคอกให้อยู่ดีแม่
โอ้ยนี่ปลาเหรอแม่โอ้ยปลาน่าเล่นจุงโอ้โหเอากินไม่ได้เหรอ
อย่ากินปลาของพี่นะ กินไม่ได้
เอาเฮ้ย
<laughs> นี่ทำคอกเสร็จละอะอยู่ซะ
โอ้ไม
จะได้ไปซุกซนที่อื่นไง
่ ว้า ว้า ว้าว้าไม่อยากอยู่ในคอกว้าว้า
<laughs> อยู่ไปอ่ะดีแล้ว
ว้า ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวจะแอบหนีเที่ยวอีกนะเราน่ะ
อยากอยู่ก็มาอยู่เองคนเดียวสิหนูไม่อยู่ในคอกหรอกหนูอยากออกไปเล่นสนามเด็กเล่นจุงเบย
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสนามเด็กเล่นนะ มานี่มานี่ นี่พี่มีชิงช้าให้เล่นด้วยนะ
อะไรกันนะแม่มีแค่นี้เองเหรอ
ใช่ แต่ว่านั่งไม่ได้นะ
โอ้ไม่โอ้มีอันเดียวยังเล่นไม่ได้อีกอ่ะอุ้ยนี่แม่รู้เปล่าหนูน่ะใฝ่ฝันน่ะจะเป็น cameraman ที่สุดในโลกเลยนะ นี่หนูมีทีเด็ดด้วย
ทีเด็ดอะไรหรอ
ก็นี่ไงล่ะ
ฮะ
อาวุธติดตัวแรกเกิดจิ้ว
ทำไม
หนูยิงเลเซอร์ได้
นายถึงได้โหดร้ายตั้งแต่เด็กแบบเนี้ย
จิ้ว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 หนูเก่งมาก
โอ้ยใครสั่งให้นายทำแบบนี้
เฮ้ย นี่แหละนี่แหละ
โอ้โอ้ร้อนร้อน
นี่แหละ
โอ้ โอ้โอ้ยไอ้เจ้าลูก cameraman
สนุกแล้วสินี่แน่นี่แน่
นายกลับไปเลยนะกลับไปอยู่ที่ฐานทัพของนายเลย
แม่ชมฉันว่า เราเป็นผู้ฝึกกระสุนสักดี
ไม่เอา
ยิงเลยนี่แน่เย้
สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว mod ของเจ้าหัวโถส้วมกับพวก cameraman กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีอัปเดตออกมาใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเป็นตัวไข่ spawn กันเลยดีกว่าเนาะนี่ก็คือหน้าตาของไข่ทั้งหมดค่ะ มีประมาณ 31 ฟองด้วยกันเนาะตัวแรกก็จะเป็น Camera Woman ค่ะตัวนี้เราชอบมากเลยเพราะว่าเป็นผู้หญิง เวลาเขากดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนให้กล้องของเขานะคะกลายเป็นหน้าสีแดงจากหน้าสีฟ้าค่ะ แล้วเขาก็ยิงได้ค่ะ ยิงเป็นระเบิดไฟออกมาได้เนาะ
อุ้ยยิงไกลด้วยเหรอเนี่ยอือหืออ้าวเขาอยู่ใกล้ๆเขาก็ต่อยใกล้ด้วยนะ
ใช่ ถ้าไปอยู่ใกล้ๆมันก็จะต่อย แต่ถ้าอยู่ห่างๆมันก็จะยิงนะ
ว้าวยังโหดอะมอนเนี่ย
เขาบอกว่าตัวเดียวก็เอาอยู่นะ โหดนะ
สมกับเป็นกล้องวงจรปิดจุงเบยดูซิมีสัญญาณเตือนภัยด้วย
ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงแต่ก็โหดนะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้า Cameraman ค่ะ แต่นี้ก็จะเป็นเจ้า Cameraman เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ แต่ว่ามีแอนิเมชันในการเดินแล้วก็แอนิเมชันในการต่อยค่ะเลือดก็เยอะด้วย
อือหือโหดโหด ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปนี่ขนาด cameraman นะเนี่ย
มีความถึก มีความถึก <laughs> มีความถึกและความโหดในตัว
ทำไมกิ๊กกี้เขาโหดจุงเบย
มีความเอวคอร์ดด้วยนะดูดิ <laughs> เอวเป็นตัว S เลย ต่อไปก็จะเป็น Camera Dropship ค่ะ มาดูดิว่าหน้าตาเป็นไงนะ
นั่นมันอะไรอาจารย์ดาวเทียมเหรอ
คล้ายๆยานอวกาศเลยดูดิ
ว้าวนี่มันฐานทัพของ cameraman นี่นะ
แต่ว่าไม่น่าจะมี damage นะ มันก็จะลอยไปลอยมาแบบนี้เนาะ อันนี้ก็สวยดี สวยกว่าตัวก่อนที่เราเคยเห็นเหมือนกันนะ
นึกว่าเขาจะยิงเลเซอร์จากข้างล่างได้ซะอีก
ตั้งไงดีเขายังไม่ยิงพี่เคนเขายังไม่ได้เขียนโค้ดที่ยิง ต่อไปจะเป็น Big Camera Man ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมด้วยท่วงท่าการเดินและการต่อยนี่ โอ้โหต่อยไม่ยั้งอ่ะสอยทีเดียวร่วงเลยนะเนี่ย แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Arm Toilet ค่ะ เจ้าหัวโถส้วมแขนเหรอ ไหนดูดิ โอ้โห แขนของมันเหมือนลวดสลิงเลย
อุ้ยมีแขนเหมือนดร.ออโตพุสเลย
นี่ดูที่มือของมันดิ เป็นครีมหนีบไหมนะเฮ้ยตัวนี้มันโยกคอได้ด้วยล่ะ
นะต้องเจอหน่อยไม่เลยมาลำไฟสิอ้าวไงเงือบเลย
ยังไม่ทันได้สู้มันไปซะละ <laughs> อย่างนี้ต้องลุม นี่ส้วมหมูส้วมหมู
นี่เลยมาเป็นหมูก็ยังไหว
ไม่ไหวอ่ะล้มหมดแล้ว
นี่ไง
<laughs> ต่อไปจะเป็น Holy Toilet ค่ะตัวนี้น่าจะเป็น Angel เนาะ นี่ไง เป็น Angel จริงๆค่ะ เพราะว่าบนหัวมันนะคะ ก็จะมีวงแหวนอยู่บนหัวค่ะ นี่เลย ให้มาสู้กับเจ้า Cameraman ดูดิ นี่มันเอาหัวฉก เอาหัวโขก <laughs> เอา
หลับสบาย
สู้แป๊บเดียวตายเลยเหรอ หุยไม่มีความถึกเลยอ่ะ <laughs> ต่อไปจะเป็นเจ้า Glitch Toilet ค่ะ ตัวนี้ถึกแล้วก็โหดนะคะ แล้วก็วับได้ค่ะ โอ้โห มันซันสู้ซันสู้
โอ้ยช็อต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 โอ้โหไฟแรงไหนลองนี้โอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอโห
อย่างนี้เขาเรียกว่าซันสู้ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
โหดเกิน
ว่องไวเปล่าว่องไวนะใช่
เคลื่อนที่ความไวแสง
เคลื่อนที่ความไวแสง
หลับสบายเลยทีเดียว
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็น Camo Toilet ค่ะ ตัวนี้น่าจะออกแนวทหารเลยเนาะ นี่ไง มีลายพรางทหารด้วย
เฮ้ยตัวนี้เราเห็นบ่อยโอ้โหยิ้มปากกว้างเลย
เพิ่มเติมคือยิ้มได้ <laughs> มันยิ้มหรือว่ามันร้องเพลงอะได้ทั้งสองอย่างเลยนะ
น่ากลัวจงดูปากก็ดี นี่แหละส่ง cameraman ไปเยอะๆ
มันกำลังจะกิน Cameraman แล้วเอา <laughs> โดน Cameraman เสยซะล้มเลย ต่อไปก็จะเป็น Double Buzzsaw Toilet ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นมือเลื่อยนะคะเดี๋ยวลองดิ โอ้โห นี่ skin ใหม่
อุ้ย ยังเท่เลยดูสิเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เป็นมือเลื่อยคู่นะคะ
อุ้ยลอยได้ด้วยอ่ะ
ตัวนี้เท่มากเลยอ่ะ
จ้วงเลยจ้วงเลยเรื่อยเลย
โอ้ยโถส้วมบินได้
นี่ไงฟาดเลยฟาดเลย
<laughs> แถมมันยังมีมือเลื่อยทั้งสองเลื่อยด้วยนะ
เป็นไงล่ะ cameraman กลัวไหมกลัวไหม
โอ้ยตัวนี้โหดตัวนี้โหด แต่ว่าก็ยังสู้เจ้าพวก Cameraman ไม่ได้อยู่ดีเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็น Bulldozer Toilet ค่ะ ตัวนี้ก็หน้าตาของมันก็จะคล้ายๆกับรถถังอะนะ
โอ้ยมาเป็นรถเลย โหดเวอร์
เอ้ยมันสับได้
โอ้ยเขามีโต้งอกออกมาข้างหลังด้วยเหรอ
ใช่ มีมีดอิโต้ด้วยนะ สับได้ด้วย <laughs> เหมือนสับหมูเลยดูดิ
ว้าวเป็นรถคันเบลเลอร์เลย
เฮ้ยตัวนี้เท่นะเนี่ย แปลกดีเนาะ มันมีตัวแบบนี้ด้วยเหรอเฮ้ยมันมีมีดอิโต้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> ต่อไปก็จะเป็น
แต่ก็แพ้ cameraman นะ
Infect Cameraman ค่ะ ก็คือจะเป็นเจ้า Cameraman ในเวอร์ชันที่ติดเชื้อนะคะ ดูดิที่ตัวของมันนะมีประกายไฟด้วยเนาะ
โอ้โหช็อตเลยช็อตเลยนี่ต้องเจอเวอร์ชันธรรมดาหน่อย
บ่งบอกถึงลักษณะของการติดเชื้อนะคะ คล้ายๆกับติดเชื้อปรสิตอะเนาะ เอาแล้วเอาแล้วเกิดการลุ่มขึ้น อุ้ย infect อ่ะมันโหดมากเลยนะ ต่อไปค่ะจะเป็นไททัน Cameraman ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไททันเนาะตัวก็จะใหญ่เลยนะนี่เป็นบอสตัวใหญ่ แล้วก็มีโล่อยู่ข้างหลังนะคะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้มันจะยิงแสงแล้วก็ใช้โล่ไม่ได้เนาะ แต่ว่ามันจะเน้นเตะต่อยค่ะ
อือหือ
อย่างเงี้ยคือมันต่อยอย่างเดียวเลยนะ
ตัวยังใหญ่อะดูสิ
เอาไว้ไปสู้กับบอสของ Toilet นะคะ
แต่เขาไม่เห็นเอาโล่มาใช้เลยอ่ะ
อ๋อเขายังไม่ได้ใส่แอนิเมชันไง แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Spider Toilet ค่ะ อันนี้เป็นแมงมุมเนาะเฮ้ย ดูดิ ปากมันขยับได้ด้วยอ่ะ เอาแล้วสู้กับ Cameraman แต่ว่ามันไม่ยิงอะดิ
นี่เลยยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหดูขาสิยังกับแมงมุม
ไม่แน่ใจว่าพอยิงใกล้หรือเปล่าเนาะ ต่อไปจะเป็น skibidi toilet ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นปกติ normal นะคะแต่ว่ามันยืดปากได้
ไอ้ตัวนี้เราเจอบ่อย เลยคุณ Cameraman
ร้องเพลงใหญ่เลยดูดิอ้าว
เอ้าโดนลุมแต่ก็ไม่รอด
ไอ้เจ้าแว่นดำมาลุมเฉย ต่อไปจะเป็น Saw Toilet ค่ะ ก็คือจะเป็นเจ้าหัวโถส้วมใบเลื่อยนะคะ นี่มีใบเลื่อยทั้งสองข้างเลย ควงมาเลยดูดิ ควงมีดอิโต้มาเลย <laughs> นี่มันก็จะคล้ายๆกับมีดใบเลื่อยนะคะ
ดูสิฟันเป็นอีโต้เลยโอ้โหหมุนฉับหมุนฉับหมุนฉับ
เดี๋ยวเราจะลองเสกหลายๆตัวดูเนาะ
นี่ต้องสับเป็นหมูบะช่อเลยทีเดียว
แต่ว่า Cameraman เขาก็ถึกกว่าอยู่แล้ว เขาว่าไอ้เจ้าหัวโถส้วมนี่ตายหมด <laughs> ต่อไปจะเป็น Rocket Toilet ค่ะ ตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับมี missile ติดตามตัวเนาะ ก็คือมันจะคล้ายๆกับบินได้นะคะ เหมือนมีจรวดอยู่ข้างหลังนะ ดูดิ มันตัวใหญ่มากเลย แต่ว่าไฟข้างหลังเขาสวยมากเลยนะ ดูดิ มันเหมือนมันติดจรวดไว้ข้างตัวเลยอะต้อง6อันเนี่ย
โอ้โหดูสินี่มันไอพ่นเจ็ตนี่นะเบิ่มเลย
มาลองสู้กับเจ้าพวก Cameraman ดู เอาโหไถแล้วไปหมดเลย
อือหือ แค่ชนก็ตายแล้วอ่ะ
ยังไม่ทันสู้เลยมันไถสแบนหมดแล้ว <laughs> ตัวนี้ก็โหดนะ ถือว่า one turn kill เลยแหละ
นี่เลยมาเจอ cameraman ผู้หญิงหน่อย
โอ้โหหายไปแล้ว
อ้าวไปซะแล้ว
<laughs> ต่อไปจะเป็น Professor Toilet ค่ะไหนดูดีว่าหน้าตานี้เราเคยเห็นหรือเปล่า นี่เราเคยเห็นแล้ว แต่ว่าอันนี้เขาเพิ่มเติมริมฝีปากออกมานะคะ ให้ปากเป็นแบบร้องเพลงได้เนาะ ให้ปากมันขมุบขมิบได้นะ
อุ้ยแขนขยับได้ เห็นเปล่าในที่สุดวันนี้แขนเขาก็ขยับได้แล้วว่ะ
แขนเขาก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะดูดิ
ว้าวอย่างเท่
แขนมาเป็นแท่งเลยนะ ใหญ่มากเลยแหละ
จ้วงเลยจ้วงเลย
เอ้ย แต่ว่าสู้ Cameraman ไม่ได้หรอกนะ ดูดิ มันปล่อยปรสิตออกมาได้ด้วย
อ
อ๋อ มันีสามารถเสกลูกน้องลูกสมุนออกมาได้ค่ะ ต่อไปจะเป็น Police Toilet ค่ะ นี่หัวโถส้วมตำรวจ <laughs> ใส่หมวกตำรวจด้วยนะแล้วมีหวออยู่ข้างหลังด้วย
ดูนี่มีไฟกระพริบด้วย
เอา
ไปซะแล้ว
<laughs> ยังไม่ทันได้สู้เลย มีหลายไซส์นะ
มีหมอมีหมอมีหมอฉุกเฉินครับฉุกเฉินฉุกเฉินครับ
มาแล้วมีวอมีวอมีวอ เอ้ย มีไฟหวออยู่
โอ้โหไม่รอด
อยู่บนหลังโถส้วมเลยอ่ะ เขาเอาไปกดชักโครกหรือเปล่า ยังไม่ทันสู้เท่าไหร่ตายซะละ ต่อไปจะเป็น Infect Big Camera Man ค่ะ ตัวนี้ก็จะติดเชื้อเหมือนกันนะคะ มันก็จะมีคล้ายๆกับไฟช็อตแบบแป๊บๆนะคะ อยู่ที่ตามลำตัวเนาะ
อุ้ย น่าสงสารน่าติดเชื้อมาแล้วเนี่ยโอ้โหช็อตเลย
เอาอันนี้ตัวเล็กกว่านั้นเนี่ยแต่ไม่เป็นไร
อือหือ
เรามวยคนละคู่อยู่แล้ว มาลองต่อยกันดูดิ
ตุยท้องตุยท้องตุยท้องอือ
พวก Infect เนี่ยมันก็จะโหดอยู่แล้วนะ
เรียบร้อย
ก่อนอันนี้มันก็จะเป็นพวก Camera Man ใช่ไหมแล้วผสมกับว่าเป็น Infect ยิ่งโหดเลยเนาะ ต่อไปจะเป็น Sungus Toilet นะคะ ตัวนี้ก็จะแค่ใส่แว่นดำมาเนาะ แล้วก็จะร้องเพลงนะคะ
โอ้ย แว่นตากันแดดเหรอ
ใช่แว่นตากันแดด บอกให้ทากินกันแดดก็ไม่ทานะ <laughs> สงสัยเขาจะแพ้แดดนะเนี่ย
ว้ามันยังหล่ออ้าวไปซะแล้ว
ต่อไปจะเป็น Triple Toilet ค่ะ ก็คือเจ้าหัวโถส้วม3หัวนะคะ เอ้ย ตัวที่3ข้างหลังมันมีเขา Zero Two ด้วยเห็นเปล่า
แล้วทำไมเขาต้องเอาส้วมมาแปะกันเนี่ยทำไมเขาไม่ค่อยๆกันเดินกันนะ น่ากลัว
เอ้ยมันเป็นเขาของ Zero Two หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเข้าส้วมต้องเข้าด้วยกันด้วยสยอง
เอ้ยมันขวิดหัวกันใหญ่เลยขวิดหัวกันเองปะเนี่ย <laughs> นี่พยายามจะก้มลงกินเจ้าพวก Cameraman นะ อุ้ยตัวมันใหญ่มากเลยอะดูนี่ น่าจะเป็นบอสได้แล้วแหละดูดิ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็น Buzzsaw Toilet ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นมือเลื่อยเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเป็นเลื่อยรอบตัวแบบนี้นะคะ
โอ้โหหมุนแล้วหมุนแล้วมีไอพ่นด้วย
อันนี้โมเดลใหม่นะเขาบอกว่าเท่มากเลยนะ ดูที่หน้าของมันสักก่อน
เขาทำโมเดลอย่างสวยอ่ะ
นี่มาใส่แว่นได้เห็นเปล่า
โอ้ยโหดจุง
<laughs> แล้วก็มีคล้ายๆกับจรวด jetpack อยู่ข้างหลังเลยนะ
แต่ก็ไม่รอดนะ
เอาสู้ไม่ไหวหรอก ตัวผู้หญิงเขาโหดต่อไปจะเป็น Buzzsaw Toilet ค่ะมาดูดิว่าหน้าตาเป็นไงนะ
อ๋อหออะไรกันเนี่ยมีปืนกลด้วย
โอ้โห ติดอาวุธมาครบตัว
ว้าวสุดยอด
มีปืนข้างหนึ่งมีเลื่อยข้างด้วยนะ
มันหัวมีหัว cameraman ด้วยเหรอ
<laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนปืนเขาจะยังใช้ไม่ได้ เขาเลยใช้เลื่อยเลื่อยไปก่อนนะ แต่ยังไงเขาก็ยังสู้ Cameraman ต้นฉบับไม่ได้หรอก
เอาไงเงือบ
ต่อไปจะเป็น Terrorist Toilet ค่ะ มาดูหน้าตาของมันดีกว่าเนาะ หน้าตาเป็นไงนะ โอ้โห ตัวใหญ่ โอ้ยใส่หมวกเกราะด้วย มันใส่ชุดเกราะ <laughs>
ยังกันในเท่าไหร่แน่
มันใส่ชุดเกราะเหล็กอะเนาะ
ว้าว
มันปล่อย TNT ออกมาได้
เอานี่สายไหนเนี่ย
แต่มันน่าจะมี cooldown อะนะ
<laughs> ระเบิดตุ้ม เอาเลยปล่อยเยอะๆปล่อยเยอะๆเอาเลย
เฮ้ย ปล่อยได้แค่รอบเดียวเอา
โอ้ยครูดาวนานเกิน
มันตุยเย่ไปแล้ว <laughs> ต่อไปจะเป็น Titan Cameraman จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดค่ะ
อ๋อหอ
อ๋อ ก็จะมีค้อนเนาะ คล้ายๆกับว่ายิงเลเซอร์สีฟ้าได้อะนะ
อุ้ยอย่างเท่ดูสิอุ้ยดูปีกดิ
เหมือนยิงอุกกาบาตสีฟ้าได้เลย แล้วเขาก็จะมีค้อนเป็นอาวุธด้วย
ว้าว โหดเกินอย่างกับกันดั้มอ่ะ
พอมาใกล้ๆเขาก็จะใช้ค้อนทุบแทนนะ
อุ้ยพี่เคนชอบตัวนี
ไม่ไง มัน้ใช้ค้อนทุบแล้ว
อือหือ
ไป โอ้ยทุบโดนนั่นนะไม่ใช่ไม่โดนนะ
ไม่เหลือ
<laughs> ถ้าอยู่ระยะไกลก็ใช้ยิงกันเนาะ ว่าตัวนี้โหดมากเลยอ่ะ แล้วก็เท่ด้วยแหละ ชอบแขนเขาจังเลย ต่อไปจะเป็น G-Man Toilet ค่ะ อันนี้ก็เป็นบอสเนาะ ตัวนี้เคยเห็นแล้วมันจะยิงเลเซอร์ออกจากดวงตาด้วยนะคะ
โอ้ยตัวนี้ตัว original
อันว่าอันนี้เขาทำโมเดลใหม่มานะ
ไหนลองดูซิจะโหดแค่ไหนอ่ะ
ต้องมาสู้กับไททัน Cameraman
โอ้โหยิงเลยทะลุกลางลำตัวเลย
เขาว่าเสมอกันนะ ไม่มีใครแพ้ใครชนะหรอก เพราะว่าเลือดเยอะกันทั้งคู่เนาะ อันนี้ก็สู้กันอยู่นานแล้วนะ
โอ้ยเอากันไม่ลงเลยดูดิ
ใช่ ขิงกันไม่ลงเลยนะ เขาว่าไปค่ะพี่เคนเขาน่าจะสู้กันอีกนานนานแหละ
น่าดิเรากินพิซซ่ารอดีไหม
<laughs> ต่อไปก็จะเป็น Spider Camera ค่ะ เดี๋ยวลอง spawn ดูนะ ตัวนี้เคยเห็นแล้ว แต่ว่ามันสวยกว่าเดิมดูดิ เวลาเดินมีแอนิเมชันของแมงมุมไหมเนาะ นี่แล้วดูกล้องสิ เขายิงมาเป็นเลเซอร์สีฟ้าๆเลยนะคะกระสุนเลเซอร์สีฟ้าค่ะ
โอ้ยยิงเป็นปืนกลเลยอ่ะเพิ่งเคยเห็นวันนี้นี่แหละที่มันจะรัวขนาดเนี้ย
สวยมากเลยเพราะว่าที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้มันจะเป็นแค่ลูกธนูใช่ไหม
ว้าอย่างเท่
แต่อันนี้คือยิงแบบเป็นกระสุนเลเซอร์ออกมาจริงๆนะ
แถมติดไฟนะ
ใช่ damage รุนแรงมากว้าท่าเดินยังเท่เลย ต่อไปจะเป็น Buffer Cameraman ค่ะ อ๋อ Cameraman ตัวนี้ก็มีอาวุธ <laughs> ไม้ดูดซ่วม
หน่วยสูบซ่วมนี่เอง ท่อตันครับท่อตัน
อันนี้ตีด้วยไม้ดูดซ่วม
โอ้โหแบบใช้แล้วด้วยป่ะ
ถ้าตันที่ไหนต้องเรียกเขาคนนี้เลยนะ ดูด้านหลังของเขาดิ โอ้โห ด้านหลังเขาเหมือนมีแบบแท้งน้ำหรือว่า jetpack เนี่ยแหละ โอ้โห ดูดิ ตีทีเดียวก็ตายแล้วอ่ะ knock out fail เลย
อุ้ย ยังโหดเลยอะ
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะจะเป็นปรสิต Toilet นะคะ ตัวนี้เป็นตัวปรสิตเนาะซึ่งทำออกมาใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะยืดปากเหมือนปรสิตออกมาได้นะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติมันโจมตี Cameraman ตัวไหนนะคะ Cameraman หรือว่าเจ้าพวก TV Man มันก็จะติดเชื้อนะคะ แล้วก็จะ stun ไปค่ะ กลายเป็นตัว infect ไปเลย อุ้ยดูดิเจ้าตัวนี้มันโหดนะ แล้วเขาทำปากออกมาเหมือนเอเลี่ยนเลยอะ
ยังสวยดูสิเหมือนเอเลี่ยนจริงๆด้วย
นึกถึงเอเลี่ยนเลย <laughs> ต่อไปก็คือ DJ Toilet ค่ะ อันนี้เป็น DJ นะ นี่ใส่หูฟังซะด้วย
โอ้โหชาวร็อกชาวร็อก
ออกหักแล้วจ้า โอ้โหแต่ต่อยไม่ยั้ง
เดี๋ยวก็รู้จะอกหักจริงว่าอ้าวไงเงือบไปแล้ว
มันเลือดน้อยทางนั้นต้องเสกเยอะๆ
โอ้โหมาเลยเป็นกองทัพดีเจเลย
ยังไงก็สู้ไม่ได้หรอกนะ
อ้าวเฮ้ย
<laughs> ลุมลุมโอ้โหดูดิดีเจเยอะจังเลยปกติมีดี่เจคนเดียว
โอ้ไม
วันนี้ดีเจเขามารวมตัวกัน
ทำไมเขาโหดจังเลยนั่น cameraman เองอะเนี่ย
แล้วก็ตัวสุดท้ายจริงๆแล้วก็คือไฮดราค่ะ ก็คือจะเป็นเจ้าหัวโถส้วมที่มี5หัวนะคะ อันนี้เขาทำออกมาใหม่เนาะ
โอ้ว้าวยังสวยอะดูสิ
มันหมุนคอได้ เห็นปะ
เห็นแล้วเหมือนกระหล่ำดอกเลย
ขาเป็นแมงมุม ไอ้ตัว <laughs> มันแย่งกันตีวะเนี่ยมี 5 หัวดีกว่าหัวเดียวนะ
อ้าวไปซะแล้ว
<laughs> หัวเดียวกระเทียมลีบ <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็รีวิว mod ของ Skibidi Toilet กับ Camera Man ไว้แค่นี้กันนะคะ ถ้าชอบ mod เจ้าหัวโถส้วมแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละบายจ้า
บ๊ายบาย